แพทนี้เป็นแพทที่ไม่มีไอหย่อยก็เริ่มเกมได้ครับผมดีมากๆตัดปัญหาคนไม่ค่อยเล่นย่อยคือจากที่ผมโซโล่คิวลเลอร์มาเนี่ย80เปอรเซ80เปอรเซ็นคือได้เล่นหย่อย80เอรเอะ คใครโดนอะไรวะเสียงเป็นคน,นโดนอ๋อย่างอย่างไม่มีหยอยก็ดีอย่างหนึ่งเสียงมันเงียบดี <laughs> เปิดแล้วแต่ไม่รู้ระไูไหนฮะเฮ้ยเพื่อนมันเข้ามาแล้วเนี่ยผมก็ว่าได้ยินเสียงแสดงว่าถอยกลับไปมากกว่า ตึงเหมือนกันนะไม่มีไอ้หยอยเนี่ยหมายถึงว่าเซอร์มันตึงไงเพราะมันเงียบจัดไม่มีเสียงเลื่อยก่อนผมเริ่มเกมนี้ผมไปเล่นด่านแนนซี่มาแล้วนะโคตรงงเลยค่อนข้างกว้างและแบบงงจริงๆอ่ะแพทเทิร์นด่านแบบโคตรงง โอ้ก็ตื่นน่าจะขึ้นมาแล้วเอาโซนตรงนี้ไปมันมีมันชอบมีพวกล่อตรงไหนสักแห่งเฮ้ยเหมือนเหมือนใดเลยวะโอ้ย เหมือนบันไดตรงนี้แหละนูนไงิงได้ยินเสียงอยู่เลยนะเสียงหายใจไอ้ตรงนั้นก็กลางได้นี่หวัาเมื่อ แต่มันไม่มีคนมาพังจุดจุกอันนี้ถ้าไม่มีไอ้หยอยใช่ไหมเด็กผิงด้วยเอา้าวนี่ไงไม่ไม่มีคนพังจุดจุกโดนแล้วโดนแล้ว ก็ดีอย่างเสียอย่างอ่ะผมว่ามาันต้องมีดาเมจหนักๆอย่างจอร์นี่มาแทนนายหยอยได้อยู่ผมว่าเดี๋ยวผมไปถอยไปถอด ตรงทางออกมาไว้ตรงนี้ดีกว,ว่าเพราะตรงนี้มันมีแทบแ็บไอ้นี่อยู่แล้วตายนะไมันก็เลยแบบไม่ได้ต้องมีทำไปทั้งสองอันอะไรปะไม่จะเล็ม Don't you ever use that tone with me? Do you have any notion who you're talking to? Don't be Just get back here. You're only making things worse. ออฟิลอยู่นี่โอเคเพราะว่าล็อกแม่งเลยเกมอมก็รักคำที่ว่าเกมที่เบี้ยวใหญ่นี่มีข้อดีก็เสีย ตรงนี้ก็ได้นี่หว่าโอเคต้องเล่นแบบดักหน้าดักหลังมาอย่างี้ ตั้งแต่ว่ามีสายเมื่อกี้คุกเล่นสายปั๊มเลือดก็ช่วยได้อยู่นะช่วยได้เย็นเลยลงไปทางข้างล่างเพื่อน ตายแล้วป้าตายแล้ว h you know what happens to ครับแล้ว